จริงๆ แล้วเป็นคนกลัวความสูงนะ แต่ว่าปืนก็ยิงมาแล้ว ป่าก็ไปนอนมาแล้ว แค่ความสูงนิดเดียวจะเป็นไรไปอ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมากระโดดร่มกับความสูงที่ หมื่นสามพัน ฟุต กับ Skydiving Thailand ที่จังหวัดระยอง เย้ ตื่นเต้นค่ะ มันเร็วมากเลย แล้วหูอื้อมากเลย มันดิ่งลงมาเลยเสียวหัวใจ หลังจากนั้นมันก็โอเคแล้วอ่ะ คือวิวดีมาก ไม่กลัวความสูงแล้วนะ <laughs> อยากจะชวนสาวๆ ทุกคนมาโดดร่มเลยค่ะ มา มาเห็นวิวสวยๆ
เรามาต่อกันที่พาทีคาเฟ่ที่ถือเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดระยอง และกำลังโด่งดังบนโซเชียลทีเดียวค่ะ เพราะต้นไม้อันเป็นซิกเนเจอร์ของร้านได้ล้มลง แต่ก็ได้เจ้าของร้านพลิกวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนจากต้นไม้ที่ตายแล้วให้กลายเป็นแลนด์มาร์ค แล้วดีไซน์ร้านในสไตล์ English Cottage เหมาะสำหรับผู้หญิงทุกๆคนเลยทีเดียวค่ะ และจุดสุดท้ายที่เรากำลังจะไปในวันนี้ก็คือ Crab House Seafood เพราะมาระยองแล้วไม่มาทะเลก็เหมือนไปไม่ถึงนั่นเองค่ะ และ One Day Extreme ของโรซ่าก็จบลงไปแล้วนะคะ สิ่งสำคัญที่โรซ่าพบก็คือ อย่าปล่อยให้ความกลัวเป็นกำแพงกั้นโอกาสในการพบสิ่งใหม่ๆ ลองเปิดใจและพาตัวเองออกไปลงมือทำในสิ่งที่กลัว ไม่แน่เราอาจจะเอาชนะขีดจำกัดของตัวเองก็ได้